สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาดูการ
จะได้สตังค์
สานไม้ไผ่ครับคุณผู้ชม นี่จะเอาไม้ไผ่ที่
ได้สตังค์กัน
อ่อนๆนะครับ แล้วก็เอามา เขาเรียกเอามาจักนะท่านผู้ชม แล้วจักแล้ว ใบตองใบตองเออใบตองนะใบไม้ไผ่อย่างนี้ทำอย่างไรนะครับ มาดูครับ
สาร
เอามาสานหมวก
นี่คุณผู้ชม
ใส่
อันนี้คือเป็นหมวกไม้ไผ่ครับ ถามว่าทนไหมก็ทนเต็มที่ก็ประมาณ สามสี่เดือน เขาก็พังครับ เขาก็ขาดขาดก็ต้องซื้อใหม่ หมวกไม้ไผ่แบบนี้นะครับท่านผู้ชม เวลาเราใส่ กลางแดดเขาไม่ร้อนครับ เพราะว่าเขาเป็นของธรรมชาติครับ แต่ถ้าเราใส่หมวกที่เป็นเป็นพลาสติก เป็นพวก ผ้าจะร้อนครับ แบบนี้ไม่ร้อนครับ
Phảiนอนบนนอนเตียงไหนไปเลย
นะคุณผู้ชม แบบนี้ไม่ร้อนนะครับ
โอ้เนี่ยกำลังจะอู้นี่
ท่านผู้ชมก็ทดลอง
ไปนอน
เอาไปใช้ดูครับ
หมอนอยู่ไหน
จะขายตาม ชนบทครับท่านผู้ชมนี่ทำได้สวยครับนี่ครับ อันนี้เป็น ขั้นตอนแรกนะ อย่างอื่น อย่างอื่นก็ดัดแปลงเป็นพวกกระเป๋านะครับ กระเป๋าของสุภาพสตรีนะคุณคุณผู้ชม อันนั้นก็ต้องต้องทาสีทาอะไรอีก ก็ทำให้เขาทนอยู่ได้หลายปีอยู่ครับ แต่แบบนี้ก็หมดแบบนี้ไม่ทนหรอกครับ สองสาม สองสามเดือนสี่ห้าเดือน เขาก็ขาดขาดแล้วก็ซื้อใหม่ก็ดีครับ ซื้อใหม่ก็เหมือนกับเราไปช่วยสนับสนุนให้แม่บ้านแบบนี้ครับ ให้มีรายได้ใน ในครัวเรือนครับ นี่นี่ที่ผมถ่ายทำนี่ก็คือที่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะครับท่านผู้ชม มาดูคุณพี่เขาคุณพี่เขา ถักนะครับ ว่าทำกันอย่างไรนะครับ ก็ถักกันแบบนี้ครับครับท่านผู้ชม นี่ครับ เดี๋ยว ดูครับ
อ๋อเขากล้องเนาะ
คุยหน่อยเนาะ
เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังครับว่า ถักกันอย่างไรครับ
อืมเนี่ย
เดี๋ยว เข้าไปอยู่ใกล้ๆครับเดี๋ยวผมซูมครับซูมกล้อง
จะฟ้องมาได้นั่นนะ
อ่าแบบนี้ครับ อ่าเราเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อน เอา เอาละครับ เดี๋ยวนี้เราเอา แบบนี้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็อยู่กับคุณพี่นะครับ เดี๋ยวผมไปทำภารกิจด้านนู้นก่อนครับ
ปิดไปละ
ยังไม่เลย
เขาก็หันให้จ้ะ
โอ้ยโอ้ยเราก่อนเขาก็เอาหมด
เขาหันกองหมดหรอก
อืม
ถ้าเขาจะหู้เรื่องเขาก่อน
ถ้าคนหันเลยก็หูอยู่
คนไทยจังต้องไปโน่น
คนประเทศนอกคนหู้อ่ะ
โอ้ยไป เอาละกันเนาะเหมือนเราเนาะ
น้ำเขาก็จะอันนี้มากอะ
ขั้นตอนตอนนี้ก็คือเป็นการ ต่อไม้ไผ่ครับ ที่ต่อไม้ไผ่
อ๋อแล้วก็สาร
ไม้ไผ่ท่านผู้ชมผมขออันนะครับ นี่มันก็ไม่ได้หนาบางบางมากครับนี่ครับท่านผู้ชม แล้วเราหักขนาดเราหักก็ยังไม่หักครับ เพราะว่าถ้าเราจักบางแบบนี้ จะได้ไหมนี่จะทำยังไงก็ไม่หักครับแต่ถ้าเราไม่ได้จักแล้วครับถ้าทำอย่างนี้หักเลยครับไม้ไผ่นะครับ ทำแบบนี้หักเลยครับแต่แบบนี้ไม่หักครับ ดูครับนี่ครับ ความเหนียวของเขาครับ ความเหนียวของเขาอยู่ได้สบาย ก็เอาจักตอนนี้มันดิบๆนะครับคุณผู้ชม ถ้าดิบๆนี่เขาจะจักง่ายครับ แล้วก็มาผึ่งแดด ผึ่งแดดกี่แดดก็ยังผมกี่แดดนะประมาณสักสามแดดได้ไหม
สามแดดสามแดด
สักสามแดดสามวันก็แห้งแล้วครับแห้งแล้วก็มาเก็บไว้ อย่าให้มันโดนน้ำหมอกนะครับเพราะมันจะเป็นเชื้อราราดำขึ้น ก็มาทำแบบนี้ก็ทำไปคุยกันไปครับ ไม่ ไม่ถึงวันนะครับก็จะได้หนึ่งเส้นนะครับ หนึ่งเส้นนี่กี่เมตรไม่รู้สิบเมตรได้เนาะ ภาษาว่าหนึ่งเส้นนะครับแต่ว่าได้ประมาณสิบเมตรนะครับ อ๋อ อันนี้คุณพี่ครับ <laughs> แต่สมัยนี้ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาแล้วครับคุณผู้ชมปิดหน้าปิดตาครับ คลิปนี้ก็คงลำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับ คลิปนี้ก็คงขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเน้อครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม เออคนสานมีกำลังใจบ้างครับสานไม้ไผ่ <laughs> บ๊ายบายครับ